สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้เจอกันไลฟ์สดที่บ้านสวนนะครับ รีวิวผ้าให้พี่ๆได้ดูครับ นานแล้ว <laughs> ตอนนี้กลับมาถึงบ้านสวนแล้วครับ บรรยากาศ ใกล้ค่ำครับ สลัวสลัวกล้องผมก็มัว นี่ครับ วิวภูเขาภูเหล็กไฟ ลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวเรา จะเอาต้นมะละกอไปปลูกไว้สักหน่อยนะครับฝนไม่ตกครับ ฝนไม่ตกจะปลูกไว้ ครับ บรรยากาศใกล้ค่ำ นี่ครับต้นมะละกอของผม อยู่ตรงนี้ ดึงเอาเลยครับนี่ ปลูกไว้สักหน่อยครับ เผื่อได้ครับ ปลูกแค่นี้พอก่อน มาค่ำครับ มาค่ำไป ปลูกไว้ ปลูกทีละเล็กทีละหน่อยครับทีละเล็กทีละน้อย ปลูกไว้แถวนี้แหละ แถวใกล้ๆนี้แหละครับ ไว้ตรงนี้แหละปลูกตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวมันจะโตเองครับ ปลูกไว้แถวนี้ ปลูกไว้ ปลูกไว้แถวนี้ครับ ปลูกทิ้งไว้ มะละกอพันธุ์ภูเหล็กไฟ ครับ ขึ้นทางนี้เลย ปลูกตรงนู้นบ้างครับ ปลูกตรงนู้นบ้าง ปลูกแถวว่าง แถวว่างตรงนี้ครับ โอ้อาจจะตาลายหน่อยนึงครับ แถวนี้แหละครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เพาะใส่ถุงดำนะครับ ผมหว่านเมล็ดเลย หว่านเมล็ดเอาเลยตัวนี้ ดินอ่อนมากครับนี่ ปลูกอีกสามต้น พอก่อนนะครับ ปลูกประมาณอีกสามต้น หาที่ปลูกก่อนครับ สามต้น ปลูกตรงไหนเนาะ ว้าย ปลูกตรงนี้แหละครับ เอาตรงนี้เลย นี่ไม่ออก ยังไม่ออก โอเคเลยโอเคเลยครับนี่ ก่อภูเหล็กไฟ กินใบกะเพราครับ กะเพรากะเพรา ปลูก ที่แรกๆต้นโตแล้วครับ ปีหน้าน่าจะได้เก็บ นะครับ อ่ะเรียบร้อย มาดูบวบผมครับ พามาดูบวบ เดี๋ยวจอบไว้ก่อนอย่าลืม ครับ มาดูบวบผมครับ นี่ นี่ครับที่ผลงานปลูก นี่ ตั้งดินเลยครับนี่ตรงนี้ตั้งดินไว้เลย ย้อยลงมา <laughs> มันขึ้นข้างบนนี่ครับนี่ขึ้นสแลมนะ เต็มเลยลูก เก็บหลายรอบแล้ว นี่แล้วก็ลูกนี้ ซ่อนไว้นี่ครับลูกนี้ ทำ ผัดไข่ใส่บวบผัดบวบใส่ไข่ <coughs> นี่ก็ติดลูกอยู่ครับแถวนี้ เริ่มออกหลายลูกอยู่ครับลูกเล็กๆ แถวนี้ก็ มีอยู่ครับมีอยู่ หลายวันแล้วไม่ได้กลับมาบ้าน มาเมื่อวานนี้ก็ผ่านไม่ได้แวะครับพาแม่ ไปหาหมอครับ ดีขึ้นแล้วครับ ท้องเสียแล้วก็เป็นไข้ปวดเนื้อปวดตัวเจ็บคอ เป็นหลายอย่าง <laughs> ทำนา ดำนาครับ แปลงสุดท้ายนั่นแหละ ค้างบวบขึ้นตรงนี้ครับ ไปล้างมือก่อนนะครับ